สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับโอเคครับมากันที่เรื่องแรกนะครับที่น่าสนใจนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของพอลเมอร์สันนะครับซึ่งเป็นอดีตนักเตะชื่อดังนะฮะที่ทุกวันนี้ก็ ผันตัวมาเป็นกูรูแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าตอนนี้เวลาการทำหน้าที่ในตำแหน่งผู้จัดการทีมของโอเล่เนี่ยก็ใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับมีขีดจำกัดเรียบร้อยนะฮะ ซึ่งที่ผ่านมาครับ โอเล่เนี่ยก็คุมทีมมาแล้ว2ซีซั่นนะครับแบบเต็มๆนะฮะซึ่งเขาจะไม่สามารถ อ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้แล้วนะครับว่าเวลาการคุมทัพไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเวลาน้อยจนเกินไปเพราะว่าคุมมาแล้ว2ซีซั่นนะครับซึ่งเรื่องของการประสบความสำเร็จเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับการ ชูถ้วยรางวัลถึงแม้ว่า เรื่องของทิศทางการปรับปรุงทีมเนี่ยมันจะดีขึ้นก็ตามนะครับซึ่งซีซั่นที่3เนี่ย โอเล่ต้องทำอะไรบางอย่างครับหรือว่า ต้องจัดเต็มหรือ มีแชมป์มา ร่วมกับสโมสรให้ได้ในช่วงซีซั่นหน้านะครับถ้าเกิดทำไม่ได้อีกเวลาของโอเล่ก็น่าจะหมดลงแล้วนะครับนะเพราะว่า3ซีซั่นเต็มๆก็คือไม่ได้ชูถ้วยมันก็ตามสภาพนะครับนั่นคือมุมมองของทาง พอลเมอร์สันนะครับที่ได้วิเคราะห์กันออกมานะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับมีอะไรน่าสนใจนะครับก็เรามาดูเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับ เหตุผลสำคัญนะครับ3เหตุผลที่แมนยูต้องเร่งเรื่องของการเสริมทัพให้เร็วที่สุดนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ได้เลยก็ดีเหมือนกันนะครับ มีเหตุผลอย่างไรกันบ้าง หนึ่งเลยนะครับทำไมถึงเร่งครับเพราะว่าโปรแกรมยูโรเนี่ยมันจะเตะแล้วนะครับหรือว่าโปรแกรมทีมชาติจะมีการแข่งขันกันแล้วนะครับในวันที่ 11 นะฮะของเดือนนี้เพราะฉะนั้นแมนยูต้องเร่งเกี่ยวกับการปิดดีลนะอย่างเช่นจาดอนซานโชนี่แหละต้องเร่งให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นนักเตะส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดมีโปรแกรมทีมชาติมาคาบเกี่ยวแบบเนี้ย จะไม่ค่อยเห็นนักเตะส่วนใหญ่ย้ายในระหว่างการทำการแข่งขันทีมชาติอยู่นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการทำลายสมาธิของนักเตะไปในตัวด้วยนะครับส่วนหนึ่งเขาก็เลยไม่ค่อยทำดีลกันระหว่างทำการแข่งขันนะครับหรือพูดง่ายๆว่าระหว่างซีซั่นเนี่ยเขาไม่ค่อยทำดีลกันถามว่าที่ผ่านมามันมีไหมมันมีครับแต่ว่าส่วนน้อยมากๆนะครับที่จะทำข้อตกลงกันแล้วก็ทำการแข่งขันไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดแมนยูจะทำดีลเนี่ย มันมีแต่ช่วงก่อนยูโรนะครับหรือว่าในช่วงสัปดาห์นี้ จะดีที่สุดนะฮะหรือ จะรอในช่วงหลังจากจบฟุตบอลยูโรล่ะซึ่งมันก็จะรอไหวไหมนะครับอีกทั้งราคาค่าตัวของซานโชในช่วงหลังจากยูโรก็ไม่รู้ว่าจะเท่าเดิมไหมนะฮะเราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนั้นถูกไหมครับที่แน่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดนะครับรีบปิดดีลซะนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องไปรบกวนสมาธิของซานโชด้วยในระหว่างทำศึกยูโรค่าตัวของดอร์ทมุนด์ที่ดอร์ทมุนด์ตั้งเอาไว้เนี่ย ก็เป็นราคาลดลงมาแล้วด้วยนะครับราคาที่แมนยูต้องการแล้วด้วยเพราะฉะนั้นรีบเลยนะครับ หรือดีลอื่นๆด้วยนะไม่ใช่แบบซานโชดีลเดียวนะมันมีอีกหลายๆดีลอะที่ต้องเร่งนะครับ2ครับถ้ามีการปิดดีลให้เร็วที่สุดมันเป็นการแสดงความทะเยอทะยานของสโมสรด้วยนะครับ คือให้ยกตัวอย่างนะมันมีหลายๆสโมสรเนาะแต่ว่าให้ยกตัวอย่างก็คือ Liverpool นะฮะ Liverpool เนี่ยเขามีปัญหาแนวรับมาทั้งซีซั่นถูกไหมครับนะฮะพอในช่วงซัมเมอร์นะครับคือยังไม่เปิดตลาดเลยเขาตัดสินใจเซ็นโคนาเต้เข้ามาทันทีนะครับเพื่อมาแก้ปัญหาแนวรับที่มีปัญหาทั้งซีซั่นนี่แหละมันเป็นการแสดงให้เห็น แสดงให้แฟนบอลได้เห็นว่าเนี่ยเราเห็นจุดบกพร่องเรามีปัญหาจุดนี้เรารีบเร่งแก้ไขทันทีนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องแสดงสิ่งนี้ต่อหน้าแฟนบอลด้วยนะครับว่าเรามีความต้องการปรับปรุงทีมนะครับ หรือเห็นปัญหามันแล้วแล้วก็รีบเร่งแก้ไขนะครับ แล้วก็ประเด็นที่3นะครับการปิดดีลให้เร็วที่สุดเนี่ยส่วนดีของทางแมนยูเรื่องที่3ก็คือมันอาจจะลดกระแส ต่อต้านตระกูลเกลเซอร์ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ตระกูลเกลเซอร์โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักใช่ไหมครับจากแฟนบอลโดนประท้วงต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะ เรียกศรัทธาจากแฟนบอลให้กลับมาเร็วที่สุดเนี่ยก็รีบปิดดีลครับดีลที่ทางแฟนบอลต้องการนะครับดีลที่สโมสรต้องการที่โอเล่ต้องการนั่นแหละนะฮะนี่คือ3เหตุผลนะครับทำไมแมนยูถึงต้องรีบเร่งปิดดีลให้เร็วที่สุดในช่วง เร็วๆนี้นะครับนะก็นี่คือบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากๆนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ทีนี้ครับอีกหนึ่งบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจครับ3นักเตะที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขเรื่องของผลงานในช่วงซีซั่นหน้าโดยด่วนนะครับ หนึ่งเลยนะครับหนึ่งนักเตะที่มีผลงานขึ้นขึ้นลงๆครับก็คืออองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับมาร์ซิยาลเนี่ยก่อนหน้านั้นก็มีผลงานดีครับแต่ว่าพอในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเขามีช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทั้งอาการบาดเจ็บด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของผลงานที่ขึ้นขึ้นลงๆนะครับจบสกอร์ได้แบบไม่สม่ำเสมอนะครับก็เลยทำให้โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นนะฮะเพราะฉะนั้นซีซั่นหน้าเขาต้องปรับปรุงตัวเองโดยด่วนนะครับต้องกลับมาเข้าที่เข้าทางโดยด่วนถ้าเกิดยังกลับมาไม่ได้ก็น่าจะมีโอกาสย้ายออกจากทีมนะครับ รายที่2ครับเป็นอักเซลตวนเซเบ้นะครับแนวรับรายเนี้ย ก็มีช่วงเวลาที่ดีอยู่บ้างนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับแต่ช่วงเวลาที่พลาดก็มีเหมือนกันนะครับในบางเกมนะของซีซั่นที่เราได้เห็นเขาได้รับโอกาสนั่นแหละนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยเขายังไม่สามารถ ผลักดันตัวเองขึ้นมาเป็นตัวจริงยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้เลยนะครับณเวลานี้ครับเพราะฉะนั้นซีซั่นหน้าถ้าเกิดยังอยู่กับทีมต่อไปเขาต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับแล้วก็ผลักดันตัวเองปรับปรุงตัวเองต่อไปนะครับ รายที่3ครับที่จะต้องปรับปรุงตัวเองครับเฟร็ดนะฮะเฟร็ดเนี่ยได้รับโอกาสเยอะมากๆนะครับในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปนะครับส่วนใหญ่เป็นตัวจริงนั่นแหละนะฮะคือภาพรวมเนี่ยก็มีข้อดีครับอยู่แล้วนะฮะความขยันของเขาเนี่ยช่วยทีมได้ในหลายๆเกมครับแต่ว่าก็มีจังหวะพลาดที่เล็กๆน้อยๆแต่ จังหวะพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันถึงขั้นที่ทำให้ทีมเสียประตูได้เลยนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงที่จะเสียประตูโดนคู่แข่งตัดบอลได้แบบง่ายๆการจ่ายบอลต่างๆไม่ค่อยละเอียดนะครับนั่นคือสิ่งที่เฟร็ดเนี่ยมีปัญหาอยู่มาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเฟร็ดต้องเร่งแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ครับเรื่องแบบพลาดแบบง่ายๆไม่ละเอียดมากพอเนี่ยต้องปรับปรุงนะครับถ้าเกิดซีซั่นหน้ายังไม่ดีอีกก็อาจจะไม่ถึงขั้นขายทิ้งครับแต่ว่าอาจจะโดน drop เป็นตัวสำรองนั่งยาวก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับนี่คือบทวิเคราะห์อีกเรื่องหนึ่งนะที่เอามาฝากกันด้วยนะครับทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันดีกว่านะครับมีอะไรน่าสนใจ เรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดครับ ตอนนี้กระแสก็กลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับกระแสเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงๆครับบางสัปดาห์เนี่ยกระแสมัน drop down ลงไปบางสัปดาห์ก็เริ่มมีการเล่นข่าวพุ่งแรงขึ้นมาแล้วก็คลิปเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีการรายงานไปบ้างแล้วนะครับว่ารายงานจากสื่อนะฮะเขาบอกว่าโอเล่เนี่ยก็ได้มีการติดต่อกับทางคริสเตียโนโรนัลโดอยู่นะครับแถมทั้งโอเล่เนี่ยก็พร้อมที่จะต้อนรับการกลับมาของคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยมันก็มีบางกระแสครับเล่นข่าวออกมานะครับว่าตอนนี้แมนยูก็กำลังรอเกี่ยวกับค่าตัวของคริสเตียโนโรนัลโดให้มันมีราคาลดลงมาหน่อยนะครับกำลังเจรจานั่นแหละนะฮะกำลังพูดคุยอยู่นะครับว่า ทางยูเวนตุสจะยอมลดค่าตัวโรนัลโดได้ไหมนะครับเพราะว่า คือแมนยูเนี่ยมันต้องรับศึกการใช้จ่าย2ด้านนะครับถ้าเกิดทำดีลโรนัลโดนะ1เลยค่าตัวนะครับ2ก็คือค่าเหนื่อยมหาศาลที่ทางแมนยูจะจ่ายให้กับโรนัลโดที่โรนัลโดแบบต้องการมหาศาลมากๆนะครับคือ1เลยแหละเอาค่าตัวให้มันลดน้อยลงมาก่อนนั่นคือสิ่งที่แมนยูต้องการแล้วก็กำลังรอดูบทสรุปเรื่องนี้อยู่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ2ก็จะไปคุยกับโรนัลโดถ้าเกิดค่าตัวมันลงตัวนะค่าเหนื่อยก็จะไปคุยกับโรนัลโดว่าลดได้ไหมนะครับลดลงมาอีกได้ไหมถ้าเกิดมาในราคาค่าเหนื่อย 400,000 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยไม่น่าจะไหวนะฮะแต่ถ้าเกิดลดลงมาหน่อยนะครับก็พอพูดคุยกันได้แล้วก็พร้อมที่จะดึงตัวกลับมานะครับก็นี่คือรายงานของเรื่องเกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ส่วนเรื่องราวของเซอร์โกรามอสกันหน่อยนะครับหลังๆเนี่ยก็เงียบไปเยอะมากๆนะครับสำหรับรามอสกับแมนยูนะครับมาโผล่อีกทีเนี่ยตามรายงานจาก ESPN นะครับรายงานกันออกมาว่าตอนนี้เป๊ปเนี่ยก็เตรียมปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับการคว้าตัวเซอร์โกรามอสแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งรามอสเนี่ยจะหมดสัญญากับเรอัล มาดริดแล้วนะครับนะก็ เรียบร้อยนะฮะในเรื่องของการย้ายทีมก็ถ้าเกิดมีข่าวกับซิตี้หนักไม่น่าจะพลาดเหมือนกันนะแต่ว่าอีกทีมหนึ่งอ่ะที่มีข่าวเหมือนกันก็คือ PSG นะครับที่มีข่าวอย่างหนักเหมือนกันก็รอติดตามกันดูนะครับ ส่วนเรื่องราวของทางบูเอนเดียกันหน่อยนะครับ บูเอนเดียเนี่ยเป็นแนวรุกที่เนื้อหอมมากๆนะครับของทางนอริชซิตี้หลายๆทีมในอังกฤษเนี่ยต่างก็ให้ความสนใจโดยเฉพาะอาร์เซนอลแล้วก็แอสตันวิลล่าเนี่ยสนใจอย่างหนักมากๆนะครับซึ่งตามรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับเขาบอกว่านอริชซิตี้พร้อมที่จะ ปล่อยตัวบูเอนเดียออกจากทีมแล้วนะครับถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยได้ค่าตัวอย่างน้อยๆเนี่ย30 ล้านปอนด์นะฮะซึ่งนอกจากวิลล่าแล้วก็อาร์เซนอลที่ให้ความสนใจแล้วเนี่ยเชื่อกันว่ายังมีแมนยูด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเนี่ยก็ให้ความสนใจด้วยเช่นเดียวกันซึ่งถ้าเกิดไปย้อนดูข่าวเนี่ยแมนยูเคยให้ความสนใจมาก่อนนะแต่ว่ามันเป็นข่าวที่ไม่ค่อยร้อนแรงสักเท่าไหร่ไม่ค่อยเล่นกันออกมาแบบต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของบูเอนเดียเป็นข่าว gossip เล่นกันออกมานะครับ ส่วนอีกหนึ่งข่าว gossip เล่นกันออกมาครับออกมาจากสื่อสเปนนะฮะ สื่อสเปนสื่อหนึ่งเนี่ยได้มีการเล่นข่าวออกมานะครับว่าตอนนี้ Liverpool กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ถึงกับยิ้มเลยนะครับล่าสุดมีรายงานออกมาว่าลีดยูไนเต็ดเนี่ยก็พร้อมที่จะ มีการปักป้ายขายราฟินญานะครับปีกตัวเก่งของทีมในราคาอยู่ที่ประมาณ32ล้านปอนด์ได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าข่าวเนี่ยเป็นข่าวเต้าแบบชัดเจนเลยนะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือลีดเนี่ย ตามข่าวที่ออกมาก็คือยังไม่ต้องการปล่อยตัวนะตามรายงานจากสื่ออังกฤษนะฮะไม่ใช่สื่อสเปนนะสื่ออังกฤษบอกว่า ทางลีดเนี่ยไม่ปล่อยแน่นอนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือบทสัมภาษณ์ของลาฟินยาก็ชัดเจนอยู่ว่าเขาสนใจนะครับเขาสนใจเขาชอบแมนยู Liverpool ก็จริงแต่เขายังแฮปปี้ดีกับลีดยูไนเต็ดแล้วก็ยังมีสัญญากับลีดอยู่นะครับนั่นคือสิ่งที่ชัดเจนจริงๆนะฮะที่ผมคัดกรองมาให้แต่ว่าข่าวว่า10ก็ออกมาแบบนี้ผมก็รายงานไปก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องราวจาก สื่อสเปนอย่างอาร์ตครับอาร์ตเนี่ยได้มีการเล่นข่าวออกมานะครับว่าบาร์ซ่าเตรียมโละนักเตะถึง6รายด้วยกันนะครับมีใครบ้างครับที่จะเป็นนักเตะส่วนเกินแล้วก็บางรายเนี่ยก็เป็นนักเตะตัวหลักนะฮะซึ่ง มีฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับตามรายงานออกมานะแล้วก็กิสมันมีเดเบเล่มีวูสเกตมีจอร์ดี้อัลบามีเซอร์จิโรเบโตแล้วก็พวก คูตินโญ่กับเดเบเล่เนี่ยมีแนวโน้ม ที่จะไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับส่วนกิสมันเนี่ยมีโอกาสที่จะไปเปเชนะครับบูสเกตอาจจะไปบาเยิร์นนะฮะนะแล้วก็ทางจอร์ดี้อัลบาเนี่ยนะครับน่าจะไปแอตมาดริดนะฮะตามข่าวที่ออกมาซึ่งคูตินโญ่เนี่ยโอเคข่าวไม่ค่อยมีกับแมนยูสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะมีแต่ว่าคูตินโญ่ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่สนใจย้ายมาแมนยูแน่นอนนะครับอาจจะไปเอเวอร์ตันมั้งหลังๆก็มีข่าวกับเอเวอร์ตันเหมือนกันหรือสเปอร์ทำนองนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ตามข่าวแล้วนะครับแต่เดมเบเล่เนี่ยมีข่าวกับแมนยูมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับมกราก็มีข่าวเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นซัมเมอร์เนี่ยอาจจะเป็นโอกาสอันดีก็ได้เพราะว่าแมนยูเนี่ย ก็ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีข่าวกับซานโชก็จริงนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการตกลงกับทางซานโชบางที ซานโชดีลนั้นไม่ไหวก็อาจจะวกกลับมาเดมเบเล่อีกครั้งก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องราวปิดท้ายครับมีรายงานจาก ESPN ครับในเรื่องของชูกุนเด้นะครับเขาบอกว่าตอนนี้บาร์เซโลน่ากลายมาเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวชูกุนเด้แนวรับของทางเซบีย่าเรียบร้อยแล้วนะฮะแซงหน้า Manchester United ที่เคยเป็นตัวเต็งมาก่อนนะครับก็หลังจากที่ทางนักเตะออกมาประกาศชัดเจนนะครับว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ทำให้หลายๆทีมในยุโรปก็เริ่มที่จะเข้ามา แย่งชิงกันมากขึ้นนะครับนะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีไม่กี่ทีมนะครับมีประมาณสัก 2-3 ทีมแต่ว่าตอนนี้โอ้โหเกือบ10 ทีมไปแล้วนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ